เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเล่าจากเรื่องจริงนะครับ การเป่าเนี่ยเขามีอาชีพนักเขียนครับ เธอได้เขียนเรื่องราวสุดพิสดารที่เป็นเรื่องจริงจากชีวิตของเธอนะ เรื่องก็มีอยู่ว่าแบบนี้เพื่อนๆ เมื่อบิดาของการเป่าตายลงไปเนี่ย ภรรยาของเขาก็ได้ฝังทั้งเป็นสาวใช้คนหนึ่งเนี่ยฝังตามไปพร้อมกับสามีของเธอที่ตายไปแล้ว ไปอยู่คู่กับสามีของเธอนะ เพราะจับได้ว่าทั้งสองเนี่ยลักลอบเป็นชู้กัน แต่เธอเนี่ยทำเรื่องนี้อย่างเงียบๆไม่มีใครในครอบครัวรู้หรอกครับ ต่อมาครับเมื่อแม่ของการเป่าเสียชีวิต คนในครอบครัวก็ได้ขุดหลุมศพขึ้นมา เพื่อจะนำร่างของแม่ของการเป่าเนี่ยลงไปฝังคู่ไว้กับสามีของเธอตามความเชื่อของคนจีนนะ แต่เมื่อขุดสุสานขึ้นมาก็ต้องตกตะลึงครับ เมื่อพบว่าสาวใช้คนนี้เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ แม้จะอยู่ในสภาพที่ร่อแร่อ่อนแอมากก็ตาม โดยที่เธอเล่าให้ฟังว่าที่เธอยังมีชีวิตอยู่มาได้ทุกวันนี้เนี่ย เพราะว่าวิญญาณของพ่อของการเป่าคอยเอาอาหารและน้ำมาให้เธอนั่นเองครับ